ข้อ แปดสิบเอ็ด ในฤดูหนาวสังเกตพบว่าคนจะนำผ้าพันคอที่ทำจากไหมพรมมาพันคอเพื่อให้เกิดความอบอุ่น จากข้อมูลการสังเกตเหตุผลข้อใดสนับสนุนดีที่สุด ที่หนึ่งผ้าพันคอปกป้องการแผ่รังสีความร้อนจากร่างกายออกไป ข้อที่สองผ้าพันคอป้องกันการนำความร้อนจากร่างกายสู่ภายนอกนะคะ อันที่สามผ้าพันคอเก็บอากาศเอาไว้ป้องกันการพาความร้อน อันที่สี่ผ้าพันคอป้องกันอากาศเย็นจากภายนอกสัมผัสร่างกาย ป้องกันอากาศเย็นภายนอกมาสัมผัสร่างกาย เราเรียนเรื่องของตัวนำความร้อนแล้วใช่ไหมคะ หนูจะเรียนของหนูเนี่ยหนูเรียนเรื่องเดียวคือการนำความร้อน นี้ในช้อยเนี่ย ถ้าเราจะตอบเราจะตอบข้ออะไร เดา ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลย เดา ถ้าหนูจะใช้ผ้าพันคอเพราะหนูคิดว่า มันเกี่ยวกับเรื่องความร้อนทั้งนั้นเลยอ่ะครูให้ครูให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวให้ให้ลองคิดดูก่อนยังไม่เฉลย คือหนูคิดว่าความร้อนนั้นมันจะถ่ายโอนจากไหนไปไหนคะจากร้อนสูงไปต่ำหรือต่ำไปสูงเตาไฟอยู่เนาะแล้วก็มีตะแกรงอยู่ข้างบนเอาท่อนเหล็กท่อนหนึ่งมาอยู่นะคะมาอังอยู่บนเปลวไฟ เหล็กเนี่ยจะร้อนไหมแน่นอนมันต้องร้อนแน่ๆแต่ มันจะร้อนจากไหนไปไหนคะลูก ปลายสุดหรือตรงด้านที่อยู่ติดกับมือเรา ไหนอยู่ชิดไฟตรงนั้นก็ต้องร้อนกว่าเพราะฉะนั้นการถ่ายโอนความร้อนมันจะถ่ายโอนอุณหภูมิสูงไปที่อุณหภูมิต่ำคุณสมบัติเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการถ่ายโอนความร้อนแบบแผ่รังสีนำความร้อนหรือว่าการพาความร้อนดวงอาทิตย์เนี่ยจากอวกาศมาถึงโลกเรา แสงดวงอาทิตย์มาถึงโลกเราไม่มีตัวกลางไม่มีอากาศอะ แสดงว่าความร้อนที่มาถึงมันมาในรูปแบบของการแผ่รังสีคำว่าแผ่รังสีก็คือ การที่ความร้อนสามารถกระจายออกได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางแต่ถ้าเป็นการนำความร้อนจะเกิดกับพวกโลหะโลหะเนี่ยมันจะเป็นตัวกลางทำให้อนุภาคในแท่งโลหะนะคะมันสั่นเหล็กถ้าเราไปโดนไฟอนุภาคของแต่ละอนุภาคเนี่ยมันจะสั่นพอมันสั่นปุ๊บมันจะเกิดปริมาณความร้อนพลังงานความร้อนเกิดขึ้นในแต่ละโมเลกุลนำความร้อนจะเกิดได้กับของนะที่เป็นโลหะส่วนการพาความร้อนเราจะถ่ายโอนผ่านสองอย่างก็คือของเหลวก็ได้ตัวหนึ่งก็คืออากาศให้หนูนึกถึง น้ำน้ำตรงนี้มันเดือดได้ เนื่องจากนำความร้อนหรือพาความร้อนดูที่น้ำเราไม่ได้ดูที่หม้อนะ น้ำเนี่ยมันจะได้รับความร้อนจากด้านล่าง แล้วมันจะค่อยๆวิ่งขึ้นมาข้างบน ดูเทียบกับรูป ถ้ามันเป็นตัวโลหะนะ โลหะนี้จะนำความร้อน แต่ถ้าเป็นน้ำน้ำจะพาความร้อนนะคะ คือความร้อนเนี่ยจากน้ำด้านล่างได้รับความร้อนมันจะวิ่งขึ้นมาด้านบน หนูเห็นตรงนี้ใช่ไหมควัน ควันเนี่ยพอมันมีไอร้อนขึ้นมาปุ๊บไอมันเป็นแก๊สเนาะ แก๊สนั้นมันไม่ได้อยู่กับที่มันวิ่งได้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะนำความร้อนไปด้วยขณะความร้อนลอยขึ้นสูง อันนี้เราเรียกว่าพาความร้อน น้ำในหม้อก็พาความร้อน นี้ทำไมล่ะ แล้วคนเราอ่ะ เราจะตอบคำถามอะไรดี เรานำผ้าพันคอมาเพื่อให้เกิดความอบอุ่น ร่างกายคนร้อนไหมคะ ร้อน อุณหภูมิเรามีอุณหภูมิ ร่างกายเราจะอุ่น ความร้อนที่ออกจากร่างกายเราเนี่ย ถ้ามันจะออกไปสู่ข้างนอก เอาผ้าพันคอพันไว้ใช่ไหมแสดงว่าแล้วหลักการของความร้อนเนี่ยในฤดูหนาวอ่ะอุณหภูมิของตัวเรา สามสิบหกจุดห้า อากาศข้างนอกในฤดูหนาวเขาบอกว่าอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ความร้อนจะถ่ายจากไหนไปไหนคะ อ๋อ มันก็ต้องออกจากที่สูงไปที่ต่ำ เพราะฉะนั้นมันก็ออกจากตัวเรามาสู่สิ่งแวดล้อมมาสู่อากาศ ที่ป้องกันยังไงดี ร่างกายของเราถือว่าเป็นการจ่ายความร้อนถ่ายโอนความร้อนแบบใด ร่างกายเราใช่โลหะไหม ใช่ ร่างกายไม่ใช่โลหะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวกับ ร่างกายเราเป็นของเหลวไหม แก๊สหรือเปล่า ไม่ใช่อีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตัดความร้อนออกไป อ่ะ มาเหลือ มาเหลือการแผ่รังสีนะคะ ป้องกันอากาศเย็นจากภายนอกมาสัมผัส อากาศเย็นมันจะไม่เข้ามาที่ตัวเรา แต่ที่เรารู้สึกหนาวเย็นเพราะว่าร่างกายของตัวเรามันเอาความร้อนออกไป เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็อากาศเย็นจากภายนอก อ่า มาสัมผัสร่างกายตรงเนี้ยไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเหลือข้อเดียวที่ตอบก็คือแผ่รังสี หรือง่ายๆเด็กๆ ให้หนูดูนะว่าเขามีกล้อง คำว่าแผ่รังสีเนี่ย มันใช้สำหรับของที่มันมีอุณหภูมินะคะ เอ่อ คำว่ารังสีคือดวงดวงอาทิตย์ เทียบกับดวงอาทิตย์ดีกว่า ถ้าเราพูดถึงการแผ่รังสี ดวงอาทิตย์เนี่ย มันแผ่รังสีมาที่โลกของเรา เราอยู่ตรงนี้ เราได้รับความร้อน เพราะมันเกิดการแผ่รังสีออกมานะคะ รอบทิศทางของดวงอาทิตย์ ทีนี้ถ้าตัวคนเราเนี่ยมีความร้อนแผ่ออกจากตัวไหม ให้เอากล้องอินฟราเรดไปถ่ายในที่มืด ไม่ได้ดูได้แต่คนนะ สิ่งมีชีวิตที่เป็นพวก เอ่อ ไม่ มันมีอุณหภูมิเนี่ย มันมีความร้อนเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย เราสามารถใช้กล้องอินฟราเรดตัวรังสีที่ออกมาจากร่างกายได้